หลายๆคนนะอยากจะพัฒนาทั้ง hard skill soft skill ไปด้วยกัน นะครับ แต่ทำไมทำไม่ได้เนาะ นะครับ สังเกตว่าในการพัฒนาฝึกฝนอะไรก็ตามเนี่ยหรือคอร์สต่างๆที่เปิดเนี่ยเรื่อง hard skill เยอะมากเลยนะใช่ไหม นะครับแล้วก็มีตัวอย่างดีๆด้วยเนาะเพราะเขาอาจจะไปเอาตัวอย่างนักธุรกิจคนนั้นคนนี้อะไรเนี่ยนะฮะมานำเสนอ นะครับแต่ในขณะที่ soft skill เนี่ยสังเกตว่า ตัวอย่างที่มันอาจจะบอกว่าประสบความสำเร็จและใช้ได้ผลเนี่ยและเกี่ยวข้องกับตัวชีวิตเขาเนี่ยกลับไม่ค่อยมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าการฝึกฝน soft skill เนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันเป็นวิชาการอะนะครับมันมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากกว่า นะครับเป็นเรื่องของมุมมองความคิดอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่มันได้ผลคือเขาต้องนำไปใช้ กับตัวเขาเองจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าคอร์สที่ฝึกฝน soft skill เนี่ย มันไม่ค่อยได้ให้ไปฝึกฝนเท่าไหร่นะฮะอาจจะเป็นสังเกตว่าอาจจะเป็นคอร์สที่แบบเราไปเรียนวันเดียวจบสองวันจบเนี่ยนะกลับมามันก็มันก็เหมือนไปไปรับ concept อะไรมานะครับแต่การฝึกฝน soft skill เนี่ยมันต้องเกิดจากการฝึกฝนจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องลึกๆอยู่ข้างในเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นเรื่องลึกมากนะครับเพราะงั้นก็คนเราส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยนะที่จะประสบความสำเร็จในการพัฒนา soft skill ครับหลายๆคนเนี่ยนะครับในเรื่อง soft skill เนี่ย นะฮะมักมักจะส่งลูกน้องไปฝึกฝนนะแต่ตัวเองก็ไม่สนใจเลยตัวเองก็อาจจะแบบเกลี้ยกล่อมยังยังมีแต่คำสั่งยังมีแต่ความโมโหความโกรธจะเอาผลลัพธ์อย่างเดียว นะฮะงั้นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับมักจะเป็นแบบนั้นเยอะ นะครับเพราะงั้นจริงๆแล้วมันควรจะเริ่มจากตัวเรานี่แหละนะโดยเฉพาะผู้นำนะ นะฮะคุณต้องต้องให้เห็นว่าจริงๆแล้วคุณได้ได้พัฒนาตัว soft skill เนี่ยขึ้นมาได้ก่อนนะครับก่อนที่คุณจะส่งลูกน้องคุณนะหรือทีมคุณเนี่ย นะฮะไปไปฝึกฝนนะครับซึ่งการฝึกฝน soft skill เนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มจากข้างในตัวเราเองเยอะๆเลยคุณต้องรู้จักตัวคุณเองเยอะเลยนะครับรู้จักมุมมอง ทัศนคติวิธีคิดนะฮะของคุณว่ามันมันเกิดจากอะไรมันทำมายังไงได้นะครับแล้วคุณก็เอาไปใช้กับลูกน้องคุณนะครับแล้วคุณก็จะสามารถอ่านใจลูกน้องคุณเห็นมุมมองลูกน้องคุณได้นะครับจนคุณมีความสามารถระดับหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับแล้วคุณก็ส่งลูกน้องคุณไป นะครับฝึกแบบนี้บ้างอ่ะฝึกเหมือนคุณอ่ะจะใช้คำว่าอ่านใจลูกน้องออกลูกน้องก็อ่านใจคุณออกงั้นทีมก็อ่านใจกันและกันออกนะครับงั้นการเป็นหนึ่งเดียวหรือการที่จะ มีเป้าหมายร่วมกันเนี่ยนะครับมันจะง่ายขึ้น นะครับแล้วก็มันจะประสบความสำเร็จขึ้นในการทำงาน